สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายไหมก็สิมาทอดปลาส้มค่ะพี่น้องปลาส้มจีนค่ะ นี่ค่ะสามียายไหมเป็นคนทำอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาส้มนะคะก่อนที่เอาไปน้ำทอดเนี่ยก็ต้องให้มันเปรี้ยวก่อนนะพี่น้องเด้อมันค่อยสิแซ่บค่ะ นี่ค่ะพอมันเปรี้ยวได้ที่แล้วก็เอาไปคลุกกับแป้งทอดกรอบนะพี่น้องจ๋า นี่ จะไม่ทำให้เนื้อปลาที่มันเละค่ะเนื้อปลาจะสวย จะทำให้น่ารับประทานด้วยค่ะแล้วแต่คนบางคนก็ไม่ต้องชุบก็ได้ค่ะ ก็ต้องเอาไปเอาแป้งมาโอบก็ได้ค่ะพี่น้องก็ทอดได้เลยก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะพี่น้อง ปลาส้ม ทอดนี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องกินกับอิหยังก็แซ่บค่ะ ก็เป็นเมนูที่หลายๆคนมักค่ะ คนอีสานบ้านเฮานี่ก็โหขาดบ่ได้อีหลีเลยค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ แทบทุกภาคเลยค่ะมักกันค่ะปลาส้มนะคะพี่น้องคะกินกับหยังมันก็แซ่บค่ะ นึกอะไรไม่ออกก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อปลาส้มทอดเปรี้ยวๆค่ะพี่น้อง อ่ามีขิงดองมีบักพริกสดๆมีผักสดๆกินกับแกล้มเนี่ยโอ้โหพี่น้องจ๋าเข้ากันอ้อมล้อมเลยค่ะพี่น้อง เมนูนี้บอกเลยว่าหลายๆคนนี่มักค่ะพี่น้องจ๋า จัดไปเด้อค่ะเด้อมาค่ะ มาเบิ่งยายไหมทอดปลาส้มจีนค่ะเด้อแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่ราคาก็สมัยก่อนราคาไม่ไม่แพงสมัยนี้แพงขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ยายไหมไม่ได้ทำเองนะคะต้องซื้อเข้ามาทอดค่ะ ราคาก็อยู่ตามแล้วแต่ร้านไหนขายแพงขายถูกค่ะแล้วแต่ค่ะ เจ้านี้อร่อยค่ะพี่น้องจ๋านานๆซื้อมากินทีค่ะ นี่ค่ะขึ้นสีสันเหลืองขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมหอมพี่น้องจ๋า ท้องนี่ก็สิฮ้องจอกจอกจอกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำย่อยมันอยากกิน <laughs> น้ำย่อยมันหิวแล้วค่ะ <laughs> คิดว่าหลายๆคนก็สิเป็นคือกันกับยายไหมค่ะว่ามัน อยู่หน้าเตานี่มันมันมันหอมอีหลีเด้พี่น้องหอมติดเสื้อผ้าเราเลยค่ะ อ่าเวลาทอดน่ะค่ะพี่น้อง หิวข้าวอีหลีค่ะ <laughs> อันนี้ก็มีแกงส้มนำพี่น้องนี่แกงส้มดอกแคค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องนี่หม้อใหญ่ๆคู่กันกับปลาส้มทอดค่ะโอ้โฮเข้ากันอ่อมล่อมพี่น้องจัดไปเมนูนี้ค่ะ อย่าให้เสียเวลาค่ะจัดไปเด้อค่ะเด้อ นึกอิหยังบ่ออกก็จัดเมนูนี้แหละค่ะง่ายๆค่ะพี่น้อง แต่แซ่บเด้อ นี่ค่ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะทอดสักสองชุดค่ะ ทอดไว้กิน ไม่ต้องเสียเวลาทอดบ่อยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ แล้วก็เช้ามากินไม่หมดก็เอามาเข้าเตาอบก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เตาปิ้งเตาย่างนะคะนิดเดียวก็กินได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะหรือจะกินเย็นๆในตู้เย็นก็แซ่บค่ะ แต่ให้ระวังก้างสักน้อยเด้อค่ะเด้อปลาส้มจีนนี่ก็จะมีก้างสักน้อยค่ะพี่น้องให้ระมัดระวังเรื่องก้างเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมันสิติดคอ เดี๋ยวมื้อหลังยายไหมสิเอา ปลาร้ามาทอดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันสิแซ่บขนาดไหนรอชมเด้อค่ะเอาไว้มื้อหลังยายไหมสิเอามาทอดให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะเหลืองอลามแล้วค่ะพี่น้องค่ะสีทองเหลืองอลามน่าทานหลายๆใกล้จะได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็จะเตรียมมาขึ้นแล้วค่ะ ยายไหมก็มาชวนให้พี่น้องมาทานปลาส้มทอดแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้อากาศมันเย็นลงมาอีกพี่น้องระมัดระวังสุขภาพด้วยค่ะเด้อ มือสองมือมานี่อากาศมันเริ่มหนาวเริ่มเย็นอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะอากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะให้พี่น้องเบิ่งแยงสุขภาพค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะยายไหมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กับยายไหมขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็เตรียมมาขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่สุกแล้วค่ะสุกแล้วเห็นไหมคะ นี่เอาให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะนี่ สามีใหม่เป็นคนทอดค่ะก็ทอดเก่งเหมือนกันค่ะ เห็นแล้วก็หิวใช่ไหมคะเพื่อนๆน่าทานกันมากๆเลยใช่ไหมคะมามากินกับยายไหมคนละ
อืม
ชิ้นสองชิ้นเอาไปนั่งกินกับบักพริกดิบค่ะพี่น้องคะแล้วก็ มีบักพริกดิบมีผักสดๆแล้วก็มีหอมขิงพวกกระทงกระเทียมอะไรก็ว่ากันไปจัดไปค่ะใครอยากกินกับผักอะไรก็จัดไปค่ะแซ่บทุกผักค่ะพี่น้องค่ะกินผักเยอะๆสุขภาพก็แข็งแรงอีกค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันกับยายไหมมื้อนี้ค่ะยายไหมรับประกันคุณภาพความแซ่บความหอมความเปรี้ยวความอร่อยค่ะจัดไปค่ะเมนูนี้ ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อไปไปกินแซ่บๆนำกันสวัสดีค่ะ